สวัสดีค่ะวี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝ้ายค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
มีดีอะไรคะ sis
อะไรคะซิส วันนี้นะคะเราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ
วี่ได้ข่าวมาว่ามีนิสิตสาขาหนึ่งอ่ะ มีจุดเด่นด้านบุคลิกภาพมากเลย
โอ้ยจริงเหรอฝ้ายอยากรู้จักกับพวกเขาจังเลยอะไอวี่
งั้นเราไปรู้จักพวกเขาเลยกันเลยไหม
ไปกันเลยค่ะ
กันเลย ฝ้ายวี่ว่าวี่เจอเขาแล้วนะ
ดูจากชุดก็เหมือนจะใช่นะไอวี่
ไปหาเขากันเลยไหม
ไป สวัสดีค่ะ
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 น้องๆช่วยแนะนำตัวกันอีกทีได้ไหมคะ
ค่ะ พวกเรานะคะมาจากคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์สาขาการโรงแรมและภัตตาคารค่ะ
พี่ได้ข่าวมาว่าน้องๆอ่ะมีจุดเด่นด้านบุคลิกภาพมากเลยช่วยเล่าให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะสาขาของเรานะคะจบไปจะเน้นงานบริการเป็นหลักค่ะดังนั้นนะคะด้านบุคลิกภาพเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากอย่างเช่นทางด้านบุคลิกภาพภายนอกค่ะเช่น
การแต่งกายทั้งเสื้อผ้า การแต่งหน้าทำผม รวมไปถึงการวางตัว ไม่ว่าจะเป็นการนั่ง การเดิน การยืน จะต้องดูดีอยู่เสมอค่ะ
นอกจากบุคลิกภาพภายนอกนะคะเรายังมีบุคลิกภาพภายในที่เป็นสิ่งสำคัญค่ะหรือ Service Mind หรือจิตบริการนะคะสาขาของเราเนี่ยมีการฝึกฝนแล้วก็สอนทางด้านความคิดทัศนคติเพื่อเตรียมความพร้อมในงานบริการสู่อาชีพค่ะ
และการเตรียมความพร้อมนะคะ สาขาเราจะเริ่มฝึกตั้งแต่ปีหนึ่งไปจนถึงฝึกงานนอกมหาวิทยาลัยค่ะ สาขาเรามีจุดเด่นทางด้านบุคลิกภาพทั้งภายในและภายนอก เพื่อเตรียมพร้อมสู่สายงานบริการค่ะ
จากที่ฟังน้องๆเล่ามานะคะ น่าสนใจมากๆเลย แล้วถ้าน้องๆทางบ้านเนี่ยสนใจที่จะมาสมัครเรียนหรือมีข้อสงสัยเนี่ยสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็จะมี Facebook ของเพจสาขานะคะ ชื่อว่าการโรงแรมและภัตตาคารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะ
พี่ๆรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มารู้จักน้องๆ แล้วก็มหาวิทยาลัยสาขาที่มีคุณภาพในการศึกษาขนาดนี้นะคะ พี่ๆขอบคุณมากเลยค่ะ ที่น้องๆสละเวลาในการให้ข้อมูลส่งต่อให้น้องๆทางบ้าน ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้เราได้รู้อะไรดีเยอะเลยนะคะ หวังว่าคลิปเราจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่สนใจจะเรียนเกี่ยวกับด้านนี้หรือใครก็ตามนะคะ ที่อยากรู้ว่าการมีบุคลิกภาพที่ดีเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
งั้นเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย